นี่ ครับ น่ารัก นี่คืออนาคตและเยาวชนของชาติเรานะครับ
Let us die young, let us live forever. We don't have the power, but we're never say never.
สุดยอด
Life is too short, music's for the sadness. Can you imagine when this race is won?
ครับ
Turn our golden faces into the sun. Raising
การแสดงชุดนี้นะครับ เรา ไปได้แชมป์ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ นะในการแข่งขัน ทักษะการแข่งขันเอกชนนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา เราไปคว้าเหรียญทองนะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับ ระดับจังหวัด นะ เป็นการแสดงแอโรบิกแดนซ์ของน้องๆอนุบาลของเรานั่นเองนะครับ ดูแล้วมีความน่ารักสวยงามนะครับ นะ นะครับสำหรับเด็กอนุบาลของเรานะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ที่พวกท่านกำลังเห็นนี่คือ นะครับคณะสีของโรงเรียนภาวุธวิทยาของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังโชว์แอโรบิกแดนซ์ของ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลยอโชว์ความแข็งแกร่ง ในการยก ครับ มีการนับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ โชว์ทักษะ skill ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มีการสั่งการเป็นภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับ นี่คือเด็กอนุบาลของโรงเรียนภาวุธวิทยา
ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่
ไปผ่านมานะครับ เชิญและถ่ายรูปกับน้องๆ ของเราได้นะครับ การแสดงชุดนี้อย่างที่บอกนะครับ เราไปคว้าเหรียญทองชนะเลิศ
คนหนุ่มคนสาวขอ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ
ออกมาม่วนหน้าเวที
เออ เออ ชะ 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 ชะ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็ซ่างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่ แต่ความสุขทางใจ งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง เปรี้ยง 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 บ่เคยเกี่ยงจักเทื่อ แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ไสผู้เฒ่าสั่นสาดสั่นเสื่อ ย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงอ อ้าว ไง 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 ไงงอ
เอาละครับ มีการนอนลง เล่นท่าแอโรบิก โอ้โห สุดยอดครับ น้องๆ อนุบาลของเรา เปลี่ยนท่าครับ
ฉีกขา ฉีกขา ฉีกขาเลยค่ะ ฉีกขาเลย
โอ้ สุดยอด
เอาขาชิด ขาชิดหัวแล้ว ขาชิดหัว วาดรูปแฟนเอา
สุดยอดครับ นี่คือความสามารถของอนุบาลของเรา ปรบมือให้หน่อยครับ ปรบมือให้อนุบาลเราหน่อยครับ เยี่ยมมาก สุดยอดนะครับ เข้าแถวครับ ขอบคุณครับ